ย้อนหลังได้
จะรูน้ำค่ะ
อ่าขอบคุณครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่า
เอาเอาไปก่อน
ไม่ยอม
โอ้
ค่าน้ำเท่าไหร่
อ่าแก้วใช่ไหม
เขาเสียเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ย
เออเอาไป
แล้วเลยมีแค่หกสิบ
เออเดี๋ยวทอนยี่สิบแล้วกัน
อีกอะไรนะมา ฟังรู้เรื่องแต่แปลไม่ได้
ลุงหมูมีตังทอน
ฟังฟังรู้เรื่อง ฟังฟัง โอ้เข้าใจ
ยี่พังเลยพี่
ฟังอยู่ ข่าวดีมาก
เอาเก้าอี้ตัวนี้มันหักอยู่
เป็นรูอยู่
อาจารย์
เพิ่งหายหวัดด้วย แรงไม่ค่อยมี เสียงยังเอ็นอยู่เลย
อะไรพี่กินเหล้าทุกวันเลยเหรอ
อ่าไม่ทุกวันวันที่ไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์
เอากินเบียร์เลย กินเบียร์เลยพี่
นาน
ไม่กินเบียร์
นานๆที ถ้าไปต่างประเทศมันหาเหล้ากินลำบาก ไปเกาหลีอะไรเงี้ยกินลำบาก
อยากไปยุโรปกินเบียร์ดีกว่า
เออ
นะไวน์เบียร์
กินเหล้าลำบากต้องหามิกเซอร์
ไม่เบียร์มันอร่อยด้วยไง
ไม่ระเบียงมันถูกด้วยยุโรป
เบียร์ถูกไวน์ถูก ไวน์นี่ยังถูกเลย ร้อยกว่าบาทนี่ พี่มีแฟน
ก็แค่แบบ
ไปเที่ยวแล้วกลัวป่วยไม่อยาก
ขวดไปยี่สิบยูโรนี่ก็เท่ากับกินตามโรงแรมบ้านเรา
เอาไปถึงระดับนั้นเลยเหรอ
เออ ราคาโรงแรมบ้านบ้านเราแม่ง เวอร์อะ ที่เคยซื้อเอแลนด์แฟลตของไฟแอฟริกา ที่ที่นู่นขายอยู่สี่ห้าร้อย บ้านเราเข้าเข้าโรงแรมขวดละเจ็ดพัน
เฮ้ย มันที่แม่งเอาในความเข้ามาแล้วก็มาบิ้วราคา
เออก็เหมือนแต่ก่อนใน สามสามแปดเก้ากับสี่ศูนย์เจ็ดอ่ะ แต่ก่อนขายที่ออสซี่ที่หิ้วกลับมาทุกปีอ่ะ ปีละสองโหลไอ้สองสามขวด เที่ยวละสองขวด
ไม่แต่เขาบอกเขาบอกว่า
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนแม่งขวดละสองเหรียญ สองเหรียญสามสี่ร้อยบาท เออ ดูในในท็อปในบ้านเราในขายขวดเจ็ดพัน
โอ้ยมันเอามาตั้งมันเอามาแต่งราคาเองนะ
ไอ้แล้วออสซี่มันก็พอเห็นคนคนคนเอเชียซื้อกินเยอะไง
เองด้วย
ในตอนนี้ใน ในทีพีมันขายขวดละหกเจ็ดสิบเหรียญละ
ไม่งั้นแบบจริงๆแบบ
ดังนั้นคนไทยชอบมาขนไง
แบบของประเทศมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนรุ่นไป มันรู้กันเอง
มันมันมันไม่ได้เปลี่ยนรุ่นหรอก มันก็ขายแต่ก็อัพราคา
ทำไมไปไหนมันก็ไปขายคนในประเทศแล้วเดี๋ยวเลิกเลย
เออ
ขายเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันขึ้นทั้งระบบ แต่ผมไม่เคยกินหรอกไวน์ กินยังไงก็ไม่เจอว่ามันไม่รู้สึกมันอร่อยกินเบียร์ยังอร่อยเลย
พี่ คือพี่แยกไม่ออกอะระหว่างไอ้ ขวดละร้อยยูโรกับขวดละหมื่นอะ
เออเมา แล้วผมไม่ชอบให้กินแล้วเมา
รสรสไม่ต่างกันเลย คือก็รู้ว่าไวน์ดีไวน์ดีทั้งคู่แต่ไม่รู้ว่าดีต่างกันยังไง ขวดละร้อยกับขวดละหมื่น
คนละหมื่นมันไม่อร่อยด้วย มันมันฝาด
เออมันมันเก็บนาน
เผ็ดด้วยบางทีมันเอาไอ้ ยีราฟอะไรมาใช่ไหมเผ็ดอีกกินแล้วแบบโหอะไรก็ไม่รู้สไปซ์อ่ะไม่ชอบ เป็นกินไวน์ถูกๆบอกอร่อย
มาจากราชบัณฑิตจีนเลย ตอนเรียนรู้ภาษาจีนกูก็แบบนี้
พี่มันมันนะ
รุ่นนั้นฟังไม่ทัน
เนี่ยพี่ก็เริ่มฟอร์มแล้วไม่ได้ตีกับเขาง่าย
อันนี้รุ่นใหม่แล้ว
เริ่มแล้ว หลังจากไปทำหัวใจมาใหม่ก็เริ่มเข้าฟอร์มแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้กินกันง่ายๆผมคิดว่าพี่กินปกติพี่จี้ถือว่าเหนียวนะแต่ผมคิดว่าพี่เหนียวไปอีก
ไม่เมื่อกี้ตีหลุดเองด้วยแล้วลูก ลูกพุ่งเกิน
มัน วางไม่ได้เลย
ลูกเลยวางน้ำหนักไม่ได้
วางวางข้างก็ออกวางหลังก็ออก
วางหลังก็ออก
ออกหมดเลยวางไม่ถูก ผมเปลี่ยนไม้ด้วยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไม้ด้วย
ไม่ไม่พี่ก็เป็น ออกหลังหมดเลยอ่ะ
เอาไม้ใหม่ไปใช้แม่งจะปรับตัว
เขาเขาอยู่ภาคเขาอยู่ภาคเหนือเขาบริหาร
ตบไม่มีแรงเลยพี่
เขาบอกอย่างนี้
วาดไม่ถูก
เราซื้อเขาบอกมาเขาบอกนี้นะเขาบอกทางภาคเหนือเขาชอบบริเขาบริหารลิ้นเขาหนา
ไอ้ออฟมันลอยกินอยู่พี่
ภาคใต้เขาหนาลี
ผมแม่งเมียเออแต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดามันก็อยู่บ้านมันไปได้
ไอ้เมีย
มันอยู่บ้านแล้วแม่งรำคาญแม่งพูดมาก เอาไปแล้วแม่งพูดมาก จ้องเลยหาเรื่อง เมียผม ผมชวนย่าไปตีแบดวันวันเสาร์แม่งยังพูดมาก
หลาน
แม่งไม่ยอมไป
หลานหลาน หลานพี่หมูเนี่ยเหรอ
ไม่เมียผม
ไม่ไม่
ผมจะไปตีกับพวกบ้านน้าหมูอะพี่หมูอะ
อ่า
เมียบอกแม่งเรื่องมาก เนี่ยผมไม่เกี่ยวอะ แต่งเข้าแต่งเข้า
ก็แปดจริต
วาง ก็เมื่อกี้นี้วางสายอยู่วางสายในรถ
พอคุณไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยนะเขาโอเคหมดรีบทำซะเลยเขาไม่ไหวแล้วเขาโมโห
อะไร
แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่
เขาจะให้ที่ไม่เอาเนี่ย
ที่ไหน
หมายถึงว่าเขาจะให้ไปทำอะไรให้ที่
คุณหมอไม่มาเหรอ
ไอ้มันไม่มาแล้ว
ไม่มานะ
เดี๋ยวเอาไอ้น้องจาก กากลับมา
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ภาษากลาง
เดี๋ยวจะมาตี รอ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 ลดน้ำหนัก
คุณหมอกลับก่อนยัง
ยังแต่ว่ามัน ชอบนัดนู่นนัดนี่อ่ะมันพอกลับมาเที่ยวแล้วเพื่อนเพื่อนนู่นนี่ อ๋อวันนี้อ่ะเออวันนี้มีงานเลี้ยงที่บ้านเนี่ยมันน่าน่าจะมาได้ เอาไม้เก่าตีดีกว่าไม้ใหม่ตียากเกิน
ไม้อะไรอ่ะ ซื้อไม้ไม้ใหม่
นี่ คาวาซากิสเปคอย่างดีเลย
มันเป็นวงในอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อมัน สมัยนี้มันไปใช้อุปกรณ์ทำรถมาทำพวกกาไฟสามสิบคิว สเปคดีแต่ตียากแต่ก็ตีไม่ยากนะแต่ผมไม่ชินเองอ่ะ
แล้วมัน
เหมือนไม้เนี่ยตอนแรกกลับไปใช้ตีไม่ได้
แล้วมันดีดเหรอ
จริงๆมันต้องดีกว่าไม้เดิมนะ เพียงแต่ว่าพอผมตีเนี่ยตอนแรกผมตีไม่ได้นะตอนมีไม้เก่าพอไม้อันนั้นหักปุ๊บตอนนี้มันตีได้มันตีมันดีกว่าเดิม แต่มันต้องกัดฟันปรับมุมใหม่
ไม่ ไม่แล้วแล้วมันมีผลเหรอ
มีมีผล ถ้าไม้เบานี่มีผลเรื่องหน้าไม้เลย
ไวเนี่ย
มันเล่นมันเล่นหน้าไม้ได้เล่นได้หลายอย่าง แต่ว่าไม้เบาก็มีปัญหาเรื่องเกมบุกแต่ผมไม่ค่อยบุกเท่าไหร่
นี่
ไม่มีแรงจะบุก
นี่ขนาดไม่นี่ขนาดไม่บุกนะ
ไม่บุกมันแทบไม่ตบเลย ไม่จำเป็นไม่อยากตบเลยเจ็บ เจ็บเจ็บปวดแล้วตบแล้วปวดคอ มันไม่แพงกันคือราคาตั้งไว้ห้าพันหกพันเลยนะซื้อได้พันเจ็ดพันแปด
เออ อ๋อถูก
ตอนที่มันตอนที่มันกดโค้ดลดอ่ะ
เออ
บางรุ่นนี่ในห้างไม่ก็ขายห้าหกพันจริงๆแต่ส่วนใหญ่มันจะลดมาเหลือประมาณสี่พันกว่า แต่ซื้อใน Shopee ได้ประมาณพันเจ็ด
แล้วทำไม แล้วของแท้มันเนี่ย
นะที่ Official Store เพราะคาวาซากินี่มันของจีนแล้ว
ก้านอ่อนยัง
ใช่ผมพยายามเลือกการอ่อน
มันดีดจัง
การอ่อนไม่ต้องเปลืองแรงแล้วตีมันตีตีแล้วไม่สะท้านข้อมือ ถ้าใช้ก้านแข็งตีผมมีปัญหาข้อมือเจ็บด้วยมีช่วงนึงที่เล่นบุกไปเยอะ
ไม่แล้ว
ข้อมือเจ็บเลยต้องมาเปลี่ยนเปลี่ยนแนว
แล้วถ้าพี่ใช้ก้านอ่อนจะดีไหมเนี่ย
ได้ มันบางคนจะบอกว่าพอก้านอ่อนแล้วมีปัญหาเรื่อง control แต่ไม่มีหรอกเราไม่ได้ตีหนักขนาด control ออก ก้านแข็งนี่พี่ตีปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยพอผมตีปุ๊บเนี่ยไม่เจ็บเลยมันสะเทือนมาถึงข้อมือ
เนี่ยเมื่อกี้แข็งเป๊กเลย
ตีกี่ยูอ่ะสี่ยูเหรอ
ของผมวะหก
หกเลยเหรอ
หกยูเจ็ดยู
โอ้
ไอ้แต่เนี่ยจะห้าม
เอาวิวเลย
เน้นเน้นเน้นเบา
กี่ยูอ่ะ
น่าอันนี้น่าจะห้า อันนี้เหรอนี่เจ็ดยู
แต่ก็ใกล้ใกล้เคียงสี่
นี่เจ็ดยู ตอนนี้ใช้ไซส์นี้
แม่น้องเขาบอกว่า
เราวิว
แล้ว
มันไม่ได้ไม้ก็ผมเลยไม่อยากตกถ้าตกแล้วมันต้องใช้แรงไง
ทำโปรตี
จริงไม้เจ็ดยูไม่มีใครไปตกมาตาหรอก
ตอนเนี้ย
เอาไว้มือใหม่เล่นเนี่ย
เอาไว้เอาไว้เล่นเล่นเล่นเกมวาย
แล้วมีโอกาสไปสอบเรียนนักบินได้ไหม ไม่ใช่สอบแจวอะ
ยกไม้เร็วนะ
แต่พอมาตีแต่ว่านี่หัวมันหนักแต่พอผมมาใช้มันผมรู้สึกหนัก
ติดต่อ
มันพอเปลี่ยนไม้ต้องเปลี่ยนวิธีการตีใหม่
เราไปคุย
ไปอยู่แจวแล้วหาทางหาช่องทางสอบแจว
ตีไม่ได้ ถ้าถ้าไม่กัดฟันเอาไปใช้อ่ะมันก็ไม่ได้ใช้
แต่ วันนี้ไม่เรียนต่อ
จริงๆต้องใช้แบบไม้ไม้
ติดต่อสยามเนี่ย
นี่มันนั่น
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนไม้ตีเรื่อยๆ ตีไม่ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนหลายหลายนั่นแล้วมัน
อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนไม้พอเปลี่ยนลูกเป็นอะไรไปนะ
ตีไม่ได้อะ ไม้ไม้
งงไปหมดละ หลายพี่แม่เรียกไปรับมรดกต้องรีบไปเลย
ไม่ใช่ พ่อพี่เริ่มเออเป็นอัลไซเมอร์ไง
เอ้า แล้วทำไม
วันเมื่อวานเมื่อวานไปกดตังค์ที่แบงก์เอาเงินใส่ไว้ในกระเป๋าแล้ว ไม่รู้เอาไปไว้ไหน
อ๋อใส่กระเป๋าแต่ว่าไม่รู้กระเป๋าไว้ไหน
เออแล้วก็ไม่รู้กระเป๋าอยู่ไหนทุกวันนี้ก็ขับตามไปที่แบงก์ไปที่ร้านกินข้าวอะไรเงี้ยก็ไม่มี
วางไว้ที่ตู้เอทีเอ็ม
ที่ที่ไม่ได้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 เข้าไปในแบงก์เลยผู้จัดการเขาบอกเมื่อวานเมื่อวานคุณลุงก็มา
อ๋อ เป็นเจ้าประจำจำจำได้
เพราะเมื่อเมื่อวันซืนแกโทรมาหาพี่
อย่างนี้ต้องมีคนประกบตลอดเลย แม่
มองหน้าพี่ทำไม ฮะ
ว่างๆก็ไปดูหน่อยกระต่าย
ไม่ว่า
หาเรื่องคุยอะพี่ดาวอ่ะอยู่ดีหาเรื่องคุยอะ
ได้ถ้าไม่มีคนก็ต้องติดกล้องหากล้องติด
อ่า
หากล้องติดไว้
ไม่ติดกล้องกับแก ไปไหนมาไหนเองได้ไง
ไม่ติดที่ตัวแกเอง
แล้วเมื่อไหร่พี่ว่าจะซื้อ
ไม่ไม่ไม่เอากล้องดีกว่าจะได้เห็นภาพไงถ้าหาเทคโนโลยี
เออทีนี้ได้ ไม่เอา
ไม่แต่ว่าแล้วแกพอถอดเสื้อมันก็ออกไป
ไม่รู้ว่าภาพศีรษะอะไรนี้มีเปล่า
โอ้ถ้าถอดเสื้อรู้เลยทำอะไรเดี๋ยวไปหาที่
ไปอาบน้ำ
ไม่ถ้าอยู่ในบ้านไม่เป็นไรแล้ว ไม่ยากแล้วครับ
ไม่รู้ทันคนนี้ไหมก่อนก่อนชิดา
ถอดรถได้
เวลาข้างนอกเนี้ยบอกจากหน้าศีรษะเลย
บอกได้เลยครับเชิญใครตีเปล่า
เหมือนไปประกบอ่ะ
มันโง่ก่อนชิดา
อ้าง
มันก็จะเห็นเลย
มันโง่ซึโตโมะอ่ะ
มาปางยังไม่ลงเลย
ได้
อ่า
ก่อนจะมีชิดามีคนนี้มาก่อน
เพราะอย่างนี้เนี่ยแกอาจจะลืมด้วยซ้ำว่ามันไปไหนมาบ้าง
ใช่
จะแบบ
ก็ก่อนก่อนผมไปบินน่ะ
สไตล์หวานๆอ่ะ
แกยัง
แต่ว่านางจะมุมหนักกว่า
แกยังมีของเนี่ยเอ้ยยังค้นกระเป๋าให้เออพ่อแยกเงินใน
มิสกิมิสกิมันโง่
สมุด แบงค์นะไว้แปดพัน
มิสกิมันโตโมะ
แล้วก็อยู่ในกระเป๋าตังค์ห้าพัน
เขาลงไหมเขาไม่ลงไงลง
เมื่อวานเมื่อวันซืน
ไม่ไม่รู้ว่าลงก่อนแล้วกัน
โทรหาผมผมอยู่ที่หัวหินเขารับ
ไม่น่าเกลียดไงลงเลย
เออเฮียตังค์หมดเลยอะ ไปเบิกตังค์มาให้หน่อยดิ บอกก็พ่อพ่อเก็บไว้ในนี้ไง เดี๋ยวผม
ปากรลงยัง
เมื่อวานแกขับรถไปเองไปที่ธนาคารไปเบิกมาห้าพัน
ปากร ไปแล้ว มันมีคนเยอะ
ไปครับ
ฝากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลงไป
ฮะ
น้ำเก่าเลยครับ
เสร็จแล้วผมก็
ไม่ลงเนี่ย
ถามตอนนี้
ผมลงอีกเหรอ
ก็เดินเดินไปที่นึกว่าไอ้สมุดแบงค์จะอยู่ อ้าว สมุดแบงค์ไม่อยู่ เอาแล้วพ่อเอาไว้ไหนไม่รู้แล้วเมื่อวานไปธนาคารมาเปล่า น่าจะไปนะจำไม่ได้ แล้วเงินเหลือเท่าไหร่ก็แกเปิดให้ดูเหลืออยู่ห้าพัน เพราะว่าพวกไอ้แอปผมเอาแอปไอ้ธนาคารแกใส่ไว้ในมือถือไง ผมก็ดูว่าเออ แกไปกดตังอะไรมาบ้างเปล่าก็กลายเป็นเมื่อวานไปกดมาห้าพัน ก็กะว่าเออ แกยังเก็บไว้อยู่แต่หาไม่เจอนั่นเองแต่ปรากฏสมุดแบงค์หาย
อ่าได้ไงลง
หายหมดเลยเพิ่งไปมาเมื่อวานเอง แล้วแกก็ไม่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 แบบเหมือนแบบไม่ไม่ได้เดือดร้อนนะว่า
นานแล้ว
เฮ้ยเงินหายนะแบงค์สมุดแบงค์หายนะ
น่าจะเด็กกว่า
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวต่อไปถ้าจะกดจะเอาตังค์โทรมาเดี๋ยวจะกดให้
แต่แต่หน้ายังเด็กอยู่
เปลี่ยนงอนี่แทน
แกก็พูดอย่างนั้นเลย
ดีมาก
ต้องหาพวกเทคโนโลยีพวกนี้ช่วยแล้วไม่งั้น ลำบาก
ก็สามก่อน
โลกใบนี้
ชอบแบบ
เลยไม่รู้จะ
หมวยไง
ไงดี
หมวยหมวย
ออกนอกบ้านก็ต้องมีคนมาเก็บไว้
คือถ้าแกไปไหนเองไม่ได้อ่ะมันก็โอเคง่ายไงแต่ที่แก
จีนยังหายาก
ยังขับรถได้
ไปได้
เอาจ้างพยาบาลสวยๆคนหนึ่ง
เอามาทำไมอ่ะ
แพงด้วย เอาเอามาเป็นเด็กเราไงพี่
อ๋อนี่พยาบาลนี่ป่ะ
ไอ้อย่างนี้แหละ
เอาไปไม่มีแฟนเดินดิ
คัด คัดหน่อยคัดหน่อยเอาอย่างเงี้ย เอาอย่างพยาบาลคนเนี้ย คราวนี้เดี๋ยวก็จะมีคนไปช่วยเฝ้าอีก เข้าพยาบาล อ๋อก็ต้องบอกแกไม่ให้แกออกไม่ได้หรอ
ฮะ
ไม่ให้แกออกไม่ได้หรอ
เหมือนแบบ
เอาเอาอะไรก็เอาหมดใช่ไหมตอน
มันก็คนคนมันเคยไงเคยออกนอกบ้าน
เขาเป็นเขาเป็นเยอะไหมเป็นแบบ เดี๋ยวไม่ใช่ขับขับขับไปขับมาขับไปเชียงใหม่นะ
ก็เริ่มเริ่มเยอะ ไม่ก็นี่ก็นั่นไว้ อยู่ แกก็ขับไปได้เฉพาะทางที่แกแกจำได้อะ
เดี๋ยวแกจะกลับไม่ถูกสักวัน
เออเคยแล้วเคยแล้ว
เนี่ยต้องระวัง
นี่เหรียญทองนะ
แค่สามกรเดินเดินไปรับได้
เพราะว่า
โอลิมปิก
แฟนพี่นิน ก่อนเสีย ปีสองปีปีเดียวก่อนเสีย
ก็แก่ไงแก่
ขี่มอไซค์จากสามกรน่ะไปโผล่คลองเตย
แก่แก่แล้วไม่ไหวแล้ว
บ้านรวยๆเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์
ชินกับขี่มอไซค์
ไอยากาศอากาศชี้ดีที่สุดแล้ว
ขี่มอไซค์อย่างเดียวเลย
แกไม่ขี่รถไม่ขี่ขับรถ
แฟนพี่นินไม่ไม่ขับรถ
แถวบ้านรวยๆขี่มอเตอร์ไซค์แปลก <laughs> มัน
อ้าว
มันไม่ค่อยเจอนะ
ไม่รถรถจอดเต็มเลยนะห้าหกคัน
แต่ขี่มอเตอร์ไซค์
แต่ขี่มอไซค์
ก็ใช้ไม้วิลสันคนเดียว
มอเตอร์ไซค์อะไรพวกแบบ
ไม่พวกไอ้
นะ
มอเตอร์ไซค์สกูปปี้อะไรเงี้ย
พวก กูพีไออย่างเงี้ย
แล้วไง
เออธรรมดาก็
แล้วแกเสียเพราะอะไร
สวัสดีครับอาจารย์
เฮ้ยแต่คนเป็นอัลไซเมอร์มี
ไม่แล้วเป็นอัลไซเมอร์ไงแล้วขี่แล้วอยู่ดีไปโผล่คลองเตย
คนน้อยลง ครับ
อ่ะ
กลัวล้ม
ไปโผล่ไปโผล่คลองเตย ไอ้ที่คืนนะพี่นินประกาศหาเมื่อคืนน่ะ
ใจอาจารย์ แล้วก็ไปตีกับพวกนักเลงที่คลองเตย
ไม่ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ตำตำรวจเขาไปเจอไง ก็ก็เนี่ยโทรก็บอกเบอร์ไม่รู้แต่ จำเบอร์อะไรไม่ได้
เฮ้ยคิดต้องมีป้ายห้อย
เออ
ต้องทำป้ายห้อยให้แก
เนี่ย
นามบัตรพี่ก็ได้พกไว้
ก็
โทรไปไม่ติดอีก
โทรไปก็ไม่ติดไม่พกมือถือด้วย
ด้วยป่ะอาจารย์
ไอ้แฟนพี่นินน่ะ
วัฒนธรรมเขาว่า
ไม่ค่อยเยอะเหรอ
ถ้าเป็นผู้ชายจะไม่ได้
ก็เยอะอะจนแบบสุดท้าย ไอ้ปีที่เสีย ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้แล้ว
จริงๆแกแกจะขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่มอ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือตรงสามกรใช่ไหม
ใช่ใช่ แกจะขี่ไปประจำอ่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือในสมกร
เฮ้ย เราอยู่ไอ้เนี่ย
ร้านมีร้านประจำ
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงแยกสามแยกนั่นน่ะผมก็ไปกินแต่เด็กแล้ว
เออ เออ
เอาจริงเลย
เออร้านร้านนั่นแหละ
เฮ้ยกินร้านเดียวกันอีก
เออแล้ว
ตีด้วยกันตียากที่สุดแล้ว
แกก็เนี่ย
ตียากกว่าตีกับคนนอก
เออ คนเรามันก็อย่างนี้แต่ก็แต่หมายถึงว่าเขาก็อยู่กับคนอายุเยอะแล้วมันใช้ได้แล้ว
จำได้ไหมล่ะตอนตอนที่
ไม่แต่แฟนพี่นิวเพิ่งหกสิบเองมั้ง
แรกโอลิมปิกที่โตเกียวเจอชาติเดียวกันตีไม่ออก
มีลูกไหม
มีมีอะ
ตียากมากตีกับีชาติเดียวกัน
เขาม ลูกสองบ้านไง
เป็นอะไรที่ยากยากมาก
บ้านแรกแล้วบ้านพี่นินบ้านที่สอง
ถ้ามันแหยกก็แหยกมาตลอด
ไอ้ที่รวยนี่ผัวเขารวยหรือพี่นินรวย
พี่นินรวย ผัวก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
พี่นินจะทำไมรวย
อสังหาซื้อขายที่ดิน
พี่น่าทำมากเลย
ระดับโลกยังตียาก
ทำมานานแล้วไง ก็แบบเริ่มจากเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าได้ความรู้ไปจะดีมากเลย
เออ
เพราะว่าบางทีผมรู้จัก owner เงี้ยถ้าผมมีที่ผมจะลง
ชื่อใครนะ
ผมทำนี้ได้สบายเลยตี
แต่แกถ้าที่เน่าๆแกก็ไม่เอานะเดี๋ยวนี้ ไม่ได้แบบจับมั่ว
ต้องดูเป็น
เออต้องดูแบบว่า ใกล้ ใกล้สาธารณูปโภคอ่ะ
แรกๆก็แค่ แค่เป็นคนกลางก่อน
ก็เนี่ยไอ้ไอ้เบิร์ดไอ้ โอ้ยอะไรพวกเนี้ยก็ไปฝึก เรียนวิชาจากพี่นินนะ
เหรอ
เออแล้วก็ตอนนี้ เริ่มซื้อไอ้พวกทาวน์ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ให้เช่าอ่ะ ปล่อยไปเรื่อยๆบอกแกบอกเริ่มจากเล็กๆก่อน
ที่ชนะได้หลายครั้งเนี่ยเพราะว่า
เนี่ย
เฮ้ยมีเงินซื้อดาวเฮาส์เลยเหรอ
ไอ้ ไม่ก็ไปดาวไงบอก
ซื้อก่อน
สมมติมีเงินดาวอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยในวงเงิน ที่มีเงินเดือนเนี่ย
ไม่น่าไปเรียน ไปเรียนด้วยดิ ต้องมาตีถึงไม่ไหวแล้ว พี่ต้าจะมาป่ะโทรหาพี่ต้าไม่เคยรับเลย
แบบ
บางทีผมว่างผมอยากจะถามว่าตีไหมอยากมาตี ความรู้เนี่ยอยากได้มาก ตรงสายเลย
เพราะแกสายอสังหาไงซื้อขาย
Head to head ไง
ภาษีที่ดินทั้งประเทศปีหนึ่งอ่ะ
head to head head to head ยังมากกว่าแต่ว่าโอกาสที่แพ้อะ
แกเสียปีละสองล้านกว่า
มีมากที่สุด
ไอ้แต่ภาษีที่ดินเนี่ย
ไม่เจอฟาสกอร์ จะแพ้โอกาสแพ้มากที่สุด
แค่ภาษีก็สองล้านนะ แต่ถ้าขายจะถูกแค่กำไรมา
แล้วเราใช้ความเหนียวเราไม่บุกครับเราตัดสินใจว่าตีฉีกแล้วกันอะไรเงี้ยไม่บุกเลยใช้การตีฉีกโค้ชโอมก็บอกให้ตีฉีกไปเลยเลย
ถ้าขายแกบอกถ้าขายที่ดินทั้งหมดแกมีสามร้อยกว่าล้าน
บ้านโคตรใหญ่เลย
ไม่รีบบุกอะไรให้ให้พยายามตีฉีกให้แบบคุมลูกให้แบบมีทองแค่
บ้าน บ้านปลูกเฉพาะค่าปลูกหกสิบล้าน
พอดี ก็พอให้ตีฉีกให้บีบให้เจิ้งเล่น
ไม่ไม่รวมที่ไม่
บีบให้เจิ้งวิ่งไป
แล้วที่แกที่แกอยู่ริมน้ำอ่ะ
รวมที่ไม่รวม built-in นะฮะ
แกอยู่ริมน้ำอ่ะ
ไม่ติดอยู่ฝั่งตรงข้ามน้ำตรงข้ามศาลพระภูมิ
ก็ เจ็บเจ็บแล้ว
ตรงข้าม
ศาลพระภูมิตรงศาลพระภูมิที่ที่เป็นพญานาคนะ
เจ็บอีก ก่อนที่จะมาแข่งนี่ก็ไปรักษาตัวที่ออสเตรเลีย
เฮ้ยตรงนั้นมันมีร้านเนี่ย
ฮะ
มันเป็นร้านร้านอะไรสักอย่าง
ตอนไปทัวร์ยุโรปลูกเข้าตา
เลยเข้าไปอีกไง
ก่อนที่มันก่อนที่จะแข่ง
อ๋อเลยเข้าไปอีก
Thailand Masters เนี่ยก็ก็ไปออสเตรเลียมาก่อนไปรักษาที่นู่น
อยู่ตรงข้ามไปร้อยแปดสิบองศาป่ะ
ที่ตา
ดีร้อย
เพราะว่าตอนทัวร์ยุโรปอะ
ไม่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 ฝั่งนี้เนี่ยตรงตรงเข้าไปสัมมกร
ลูกเข้าตา แข่งต่อไม่ได้เลย
สามแยกแล้วตรงเข้าไปเลย
แบบเจ็บแล้วเจ็บอีก
อ๋อ สา สามันเป็นทะเลสาบแรก
ไปทัวร์
เออเลยสามแรก
บางคนพวกรายการ World Tour เนี่ย
เข้าใจละ มันจะมีศาลภูมิอยู่สนามเด็กเล่น
ได้หมดเหรียญหมด
เอออยู่ตรงข้ามเลย
แต่พอไปโอลิมปิกไม่เคยได้เหรียญเลย
แล้วที่ใหม่แกสามร้อยวา
ไปพลาดตลอด
แล้วที่บ้านเก่าของสามีอ่ะ
เพราะว่าหมัดอาซาเนี่ย
อีกประมาณสองร้อย
ตัวอย่างที่ดีเลย รายการ World Tour แชมป์โลกอะไรได้หมดเลยนะแต่พอไปโอลิมปิกไม่เคยได้เหรียญเลย
โอ้ใหญ่มาก ห้าร้อยตารางวานี่
สู้เขาเคยได้เหรียญทอง
ชิบหาย
สี่ร้อยตารางวา
อาซา
เสียค่า
เท่าไหร่
ไม่เคยไม่เคยได้เหรียญสักเหรียญเลย
เสียค่าส่วนกลางเท่าไหร่
ไม่ไม่สัมมกรมันส่วนกลาง
ถูกเหรอ
ไม่เคยได้เหรียญโอลิมปิกสักเหรียญ
ถูกเลย
ถ้าเจอปาร์คเวย์ไปขี้แตกเลย
เจอพาร์คเวย์นี่
เพราะรายการ ความกดดันอะไรเยอะ
โคตรแรงอะ
ไอ้เนี่ยเพื่อชาติมันคิดเป็นหลังมั้ง
มาก มันทำให้ฟอร์มการเล่นผิดเพี้ยนเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
แบบหลักร้อยอ่ะ
ทางละลงก็ไม่เท่าไหร่ก็ยังก็ยังดี
การลมถูกกว่าการลมเจ็ดบาท
เพี้ยนอ่ะฟอร์มการเล่นมันเพี้ยน
แต่ถ้าแต่ถ้ามีห้าร้อยตารางวาก็อ้วกแตกเหมือนกัน
ถ้าไปเรื่องโอลิมปิกคุณต้องไปเพิ่มการเกมบุก
ขนาดบางบ้านขับเบนซ์ยังไม่ยอมจ่าย
คุณต้องบุกเร็ว
เออ
พี่เอ็มดิ
ต้องเคาะเร็ว
ทะเลาะกันอยู่อะฟ้องศาล
แบบ
ไอ้ซอยบ้านพี่
ปกติวิวไม่บุกขนาดนั้นนะตอนโอลิมปิก
ไม่จ่ายกันตั้งหลายปี
ไม่บุกขนาดนั้น
ข้างบ้านผมเป็นเนี่ยไปทำผมว่า
แต่โค้ชแบบให้เล่นบุกไปเลย
ยังรู้เลย
บุกบุกก็ได้แค่ชิง แต่ไปพลาดตรงวิกเตอร์ตอนที่แบบไปบุกวิกเตอร์ไง วิกเตอร์มันเล่นเกมคุมพื้นที่
ก็เนี่ยไอ้เจ้าเบิร์ดไอ้เบิร์ดมันก็ซื้อไว้สักสองหลังสองสามหลังแล้ว
คุมพื้นที่ได้หมด ไม่รีบบุกเลย
แล้วมีใครอีกคนที่บอก
เราแบบ
ก่อนหน้าสักสี่ห้าปีอะ
เน้นสวยงามเน้นคุมพื้นที่
มันบอกมีอยู่
วิวก็เลยพลาด
หกหลังแล้ว
ก็เลยแบบไม่ได้เซตเลยจากวิกเตอร์
โคตรเก่งเลยซื้อได้ไงวะ
บอก ไม่ไม่ไม่ผ่อนให้มันผ่อนเองไงให้มันผ่อนตัวเองหาคนเช่าให้ได้คือหาทำเลที่มันมีคนเช่าได้อะ
พลาดนิดเดียว พอจะลาก
เนี่ยผมอยากให้ ให้พี่ดินแบบถ้าใครยังอยู่เนี่ยปรึกษาอยู่ให้ตรงนี้เหมาะกับพี่ราคาเป็นยังไง
เออไม่ก็เนี่ยก่อนก่อนจะไปซื้อก็ลากพี่นินไปพี่พี่นินตรงนี้สวยไหมดีซื้อได้ไหม
วันไหนก็มาตีหลีถวายไม่น่าอธิบายผมอาจจะเก็ตเร็วนะว่าผมก็ทำอย่างนี้อยู่แต่ว่าผมแค่ยังไม่ได้ลงมาลงทุนอสังหา
เออ
ทุกอย่างทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย
อย่างคอนโดผมซื้อได้ก่อนเลย
ทุกอย่างไม่ใช่แค่แบต
ผมปลูกว่าผมซื้อได้ก่อนเลยถ้าจะเอานะ
ของพี่มันแก่ไปแล้ว
แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
ไม่รู้จะสะสมไปทำไม
ผมผมสะสมรอเกษียณเพราะตอนเกษียณตอนนี้ผมว่าผมยังเดี๋ยวกลัวมันจะซวยซวยลำบาก
เพราะตอนนี้ก็ ก็มีของของของพ่อก็เยอะแล้วของพี่ซื้อมาอีก
พี่มีแล้วก็พอแล้ว
ที่มีแต่ที่เดียวแล้วก็ที่เปล่าอีกที่หนึ่งให้เขาเช่าอยู่ แล้วก็พ่อก็ให้เช่าที่เปล่าอีกสามที่
อ๋อพ่อพี่ที่เดียวพี่ก็ไปไปโอนมาได้เลยเพราะพี่ลืมหมดละ
นะ
ไปโอนมาได้เลยเขาลืมหมดแล้วเขามี
ไม่ไม่ครับแกแกให้โอนค่าเช่ามาใส่บัญชีพี่หมดแล้วไปทำสัญญาให้อะไรอย่างเงี้ย
ดีที่บ้านที่บ้านมีฐานะเดิมนี่สบาย ไม่เหนื่อย
ไป แต่เหนื่อยตรงเนี้ย เยอะ สมบัติพ่อให้เยอะเกินเลย
ก็ต้องมาบริหาร
ไอ้นี่อีกเนี่ยเดี๋ยวต้องไปโอนโอนในตัวหุ้นกู้อะไรอย่างเงี้ยแกซื้อไว้อีก หมดอายุความอีก สิบปีอย่างเงี้ย
แต่ถ้าแกแกเริ่มไม่กลัวแล้วแกทำให้เริ่มรู้ตัวว่าแกป่วย
ซื้อ เออก็เนี่ยเมื่อวัน วันซืนก่อนไปบิน
ก็ยังดีนะรู้ตัวบางคนที่ป่วยเขาไม่รู้ตัวเขาป่วยนะเขาไม่ยอมรับว่าเขาป่วยนะอัลไซเมอร์ เขายอมรับเหรอ
ก็แกบอกแกจำไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้รับลอมยังรับหรอกเพียงแต่ว่าเออเริ่มจำอะไรไม่ได้แล้วนะ
แล้วพี่แต่เขาจำพี่ไม่ได้นะ นี่ใครนี่ใคร
ก็เคยย่าพี่ตอนก่อนเสีย คุ้นหน้านะแต่ไม่รู้เป็นใคร
แสดงว่าเป็นแสดงว่าบางทีมีอาจจะเป็นโครโมโซมป่ะ
ไม่หรอกอัลไซเมอร์มันก็เป็นได้ทุกคนแหละ
ที่แต่มันมันจะเป็นแม่แล้วเป็นลูกอีกเนี่ยนะ มันมันบังเอิญกันไปนะ
เออแต่แม่พี่ไม่เป็น
แต่บ้านผมก็มีปัญหา
ความ ความจำก็ดี
นี่หมอนรองกระดูกมีปัญหาทุกคนเลยผู้ชายอ่ะผู้หญิงมะเร็งมะเร็งมดลูกเป็นทุกคนเลย มันเป็นยี่จริงนะยีนด้อยอ่ะ
ไอ้ปลามันไม่ตีเลยเหรอเดิน เดินเป็นนางแบบเลย
เฮ้ยแล้วอีกคอร์หนึ่งได้คอร์อะไรอ่ะหนึ่งกับสี่
ปลาเดินเป็นนางแบบเลยไม่ตีแบตเลย เดินไปเดินมาเป็นนางแบบเลย
แมวไม่ยอมมอง
เขาปล่อยเขาเขาเดินปล่อยน้ำปั่นก่อน
ก็ออกปล่อยน้ำก่อน
ปล่อยน้ำก่อน เดี๋ยวนี้มันเกมเดี๋ยวพี่สองคอร์ด รู้เสีย แล้วพี่บากรเป็นครูอาจารย์รอดอ่ะ
ฮะ
พี่พี่บากรเป็นครูอาจารย์รอดอ่ะ
นั่นแหละดิ
<laughs> มีต้าหวานเลยหยอดสนุกเลย
ยิงอีก ยิงวิภากรอีก อ้าวเพียงพล นี่พี่พี่มาไหมเหรอพี่
มาบ่ายสาม
ได้เวลาแล้ว ขอขอไว้ขอวีซ่าเท่านี้ ไอ้น้องผมแม่งเสียดายวีซ่าหกปี
วีซ่าอะไร
วีซ่าที่อเมริกามันบอกมันบอกว่าถ้ามันมันบินอีกไม่ไม่ถึงปีมันก็ได้มารับบินแล้ว
เห็นแล้ว